มันสแกนอิหยังไงเนาะของ บวกให้แหน่
ไม่มีเครื่องคิดเลข
เอาเครื่องคิดเลขหายไปไหน
ไม่มีแล้ว
หอมลบออก
อืม
ว่าซั่น แล้วแม่จะได้เหรอทีเนี้ย อุตส่าห์ว่าจะหาเครื่องคิดเลขสักหน่อย เครื่องไม่ได้ แสดงว่าบ่ได้ล็อกหน้าจออีก เดินห้างสัก 3 นาที ขอเวลา 3 นาที ได้บ่น้อ 3 นาที เอาอะไรดีนะ เครื่องใช้ในครัวเรือน มีสี่แอป ช่องที่สำคัญ กะว่าจะเอาอะไรดีนะ แป๊บ จะนับก่อน ปล่อยทิ้งบ่ได้ มันมีโทรศัพท์ แต่มันลืมข่าวว่ามีโทรศัพท์ 89 มีอันหนึ่ง 9% มาดูของใช้กัน ของใช้ในครัวเรือน สิได้จักอย่างเนาะ จะได้สักกี่อย่างดี ฉันจะได้จักอย่างเนาะ นี่เนาะ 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 มื้อนั้นเอาสีใด วันนั้นเอาสีอะไรเอ่ย สีอะหยัง หาสีกัน สีไหนหอม สีส้ม สีชมพู แต่สู้สีขาวบ่ได้ ดม สูดดมสีขาว ดมไปดมมาลมแต่ละว่าแม่นยาหม่อง สีนี้หอม หอมมาก หอมแบบนุ่มๆ นุ่มๆ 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 สีขาว ดูแล้ว สีขาว
แม่ อ้าว แม่อยู่นี่เหรอ
หนึ่ง สีนี้หอม
นี่
แผนกดม ดมไปดมมา ล้มตึงซะแล้ว นี่สีนี้หอม
หอมอยู่ มั้งนะ
อ่ะ หอมอยู่ คือเห็นหนังสั่น
หอม
ไม่หอม
ไม่ สีฟ้าหอม สีฟ้า
สูสีนี่มันได้หอมกว่า
แม่ลองดมสีฟ้า
สีนี่หอมกว่า สีขาว
สีแดง
มาดมมันทุกสีเหรอ ดม
หอม
สูดดม
ไม่ แม่ หอมมีวิธีสูด
วิธีแบบไหนสูด สีนี้ดมยัง
ดมแล้ว อย่างนี้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวสิให้หอมดมให้เบิ่ง เอามา ทำมาดมให้เบิ่งเลย เดี๋ยวจะเอาคลิปแป๊บหนึ่งให้มันได้ 6 นาทีกัน
อันนี้ก็หอม
มันเป็นน้ำยาเหนียวไหม
ไม่รู้ เหนียว เหนียวอ่ะแม่ แปลว่าอะไร
เหนียวไหม หอมดี
ตัวอย่างของแถม เนี่ยแม่
ไหน
ของแถมแม่ก็สิ
เอาน้ำยาล้างถ้วย คือมาอยู่นี่เอา
ก็ของแถมไงเนี่ย ซื้อไปครบสองถุงแล้วค่ะ รับฟรีน้ำยาล้างถ้วย แม่ซื้อครบสองถุงราคา 44 บาท แม่รับ
ได้สองถ้วย ถ้วยได้น้ำยาล้างถ้วย แถมตัวอย่าง
ไม่เปลืองแรง ขจัดคราบมัน ขจัดกลิ่น